ครับ สวัสดีครับ AS เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงครับ วันนี้มาจะให้มาชมพฤติกรรมนะครับ ก็คือผึ้งที่ผมจับมานะครับ แล้วก็กักนางพญาไว้นะครับ คือพฤติกรรมของเขาก็คืออาจจะไม่อยู่ที่รังนะครับ ไม่อยากอยู่ที่รัง แต่ว่าเขาเมื่อกี้เขาบินออกไปหมดเลยครับ แต่ว่า ผมปิดปากรูเอาไว้ เพราะว่าการนางพญาออกครับ ตอนนี้เขากลับมาครับ ผึ้งงานกลับมา ครับ มารอ เต็มหน้ารังนะครับ เพื่อรอนางพญา ก็จะสังเกตพฤติกรรมต่อไปนะครับ ก็เขาอยากจะย้ายรังไปที่อื่นนะครับ แต่นางพญาออกไม่ได้ ก็บังคับเขาให้อยู่ กลัวอย่างเดียวครับ เขาทิ้งนางพญา ครับตอนนี้เขาก็เริ่มกลับมา ออยู่ที่หน้ารังนะครับ เขาคงไม่ถูกใจรัง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กักนางพญาไว้ก่อน เขาบินกลับมานะครับ ก็จะเริ่มทยอย น่าจะเริ่มทยอยเข้ารัง อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมก็นึกว่า <laughs> เขาบินออกไปไหน ออกไปยกฝูงเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมานะครับ อยู่หน้าปากรูทางเข้าที่มีตะแกรงปิดนะครับ รอนางพญาเพื่อจะย้ายรังไปที่อื่น ครับต้องศึกษาต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ แต่ตอนนี้ตอนรังนี้ก็กักนางพญาไว้แล้วครับ ที่ผมลงคลิปไป เมื่อเช้านะครับ โอเคครับ จะติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ ผึ้งงานก็เริ่มทยอยเข้ารังนะครับ เข้ากลับ ไปอยู่ที่รังกลับไปหานางพญานะครับ ก็มีปัญหาตามมา ก็ไม่เป็นไรครับ เราค่อยเรียนรู้ ค่อยศึกษาพฤติกรรมเขานะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเป็นกักในหลอดก็จะง่ายหน่อย ผึ้งงานก็ไม่สามารถ บินออกไป นางพญาก็อยู่ที่ บริเวณที่จะต้องทำรังเลยนะครับ แต่อันนี้ ปล่อยนางพญาเป็นอิสระอยู่ในรังนะครับ เขาคงไม่ถูกใจ แต่ว่าก็คง บังคับต่อไปครับ ก็จะให้อยู่ให้ได้ครับ ตัวนี้ถ้าผมไม่ปิดนะครับ ออกไปหมดเลย ไม่กลับมาแล้วครับ ตัวนี้กลับมาแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มาให้ ดูพฤติกรรม อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะไม่เลือกรังแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ตอนนี้ผมกักนางพญาไว้เขาก็เลยกลับมานะครับ ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ